จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือ โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยทั้งประเทศในปัจจุบัน การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ในฐานะผู้กำกับดูแลโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง ตระหนักถึงความสำคัญและความเร่งด่วนในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับความเดือดร้อน จึงได้ลงพื้นที่สำรวจชุมชนที่อาศัยอยู่ตามแนวสายทางโครงการ พร้อมประสานความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นอย่างใกล้ชิดพิจารณาช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยเน้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการต้องหยุดพักงานขาดรายได้ ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ในช่วงดังกล่าว สี่ ชุมชน จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ได้แก่ชุมชนท่านผู้หญิง สองร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ชุมชนดินทอง สาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ชุมชนหมอเสนอ สองร้อยยี่สิบ ครัวเรือน และชุมชนชวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข รองผู้ว่าการวิศวกรรมและก่อสร้างการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ในฐานะผู้อำนวยการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง และนางสาวจิรัฐาวัฒนประดิษฐ์ ผู้จัดการโครงการด้านประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์ ลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน และเยี่ยมเยือนประชาชนในชุมชนท่านผู้หญิงซอยท่านผู้หญิง ถนนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการ
ผมในนามของรฟมนะครับ และนะครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงนะครับ ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการช่วยเหลือ สนับสนุนนะครับ และขอให้กำลังใจและส่งความปรารถนาดีให้กับทุกท่านมาในโอกาสนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
นอกเหนือจากภารกิจหลักในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าเพื่อเร่งแก้ไขและบรรเทาสภาพการจราจรที่ติดขัดแล้ว รฟม.ยังมีนโยบายสำคัญในการดำเนินงานอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และพร้อมที่จะพัฒนาชุมชนให้เติบโต ควบคู่ไปกับความเจริญก้าวหน้าของระบบขนส่งสาธารณะของประเทศ